เอาละครับ สวัสดีครับ เจอกับผมนายไลออนนะครับ วันนี้ผม จะมา cast การ PVP นะครับ ผมได้ถ้าได้ยินเสียงแซ่ๆอะไรเนี่ย ผมคุยโทรศัพท์อยู่ครับ มันคงจะรบกวนหน่อย มัน <laughs> โอ้ ผมก็ไม่เก่งอะไรหรอก
ไอ้ยอยอ
พี่ โยบ้านมึงสิครับ คุณโนบเอ้ย
ไอ้ยอ
มึงบ้านไหนวะ กูอยากเตะหน้าพ่อมึงจุงเลย
พ่ออยู่บ้านเว้ย
เอาเหรอ อู้ไม่บอกนึกว่าไก่ <laughs> โอ้ยโทษทีครับผมถ้ามีคำหยาบอะไรก็ ขอโทษด้วยละกัน ผมเป็นคนที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ มันชอบทืบเพื่อนครับ
ทือพองครับ ทืบบ้านหนึ่งดีครับ กูแต่เดินทืบมึงนั่นแหละ ผมเดินมึงทืบไหม คงจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คงขอโทษด้วยครับ เพื่อนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ช่วงนี้
ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
เป็นกระเทยครับ
เปล่าครับเป็นทหารต่างหากครับ
ฮะ ทหารบ้านไหนมานอนบ้านคนอื่นเนี่ย
เตรียมสิ
ประหยัดงบ โอ้ประหยัดงบ ประหยัดงบ โอ้ประหยัดงบ ประหยัดงบ โอ้ประหยัดงบ คงจะไม่ได้ยินเสียงเกมเพราะว่าผมปิดเสียงเกมอยู่นะครับ ก็คงขอโทษด้วยแล้วกันที่ไม่ยินเสียงเกม ได้ยินแต่เสียงพูดก็ ขอให้สนุกแล้วกันครับ
เฮ้ยอันนี้มันภาคอะไรวะ
ฮะ
เนี่ย
ภาคเหรอ
เออ
อ๋อ ภาคอะไรวะ
แม่งแบบภาคแรกเลย
ภาคเวทมนต์ไง มาโดกะไง รู้จักปะเนี่ย สาราคิมาโดกะ <laughs> สาวน้อยเวทมนต์ไงมาโดกะ มาโดกะจังไง
วันนี้ภาคสองของไอ้นี่แน่เลย
ภาคสอง โอ้ยโอ้ยโดนคอมบูครับ โอ้ยโดนคอมบูขี้แตกครับ ขี้แตกครับ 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 ขี้แตกครับอ้าวมึงขี้แตกไทยครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับโอ้โห เวล60แพ้เวล rank B ครับ ผม rank B กากาครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าชนะ rank A ได้นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอ้โห เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ฮะ ไม่น่าเชื่อก็ไม่น่าเชื่อไงครับ โอเคครับ PVP ผม PVP รอบเดียวครับ ผมไม่ PVP หลายรอบครับ เพราะว่าผมเป็นควายครับลาลาก่อนครับ